อุ้ยพี่กิตเมื่อไหร่เราจะถึงสักทีเนี่ยก็พี่กิตบอกว่าให้เราว่ายน้ำจากประเทศไทยมายังสหรัฐอเมริกาเพื่อที่พวกเราเนี่ยจะได้มาเที่ยวสวนสนุกกันน่ะ
ฮะ เออก็อีกนิดเดียวน่าจะใกล้ถึงแล้วนะ
ตายแล้วมั้งเนี่ยอะ
เฮ้ยพวกนาย
ฮะ
อะฮะ
ทำอะไรกันน่ะโหฉันยืนจนกางเกงในจากเปียกๆตอนนี้กางเกงในฉันแห้งหมดแล้วเนี่ยเล่นอะไรกัน
เอ้า
โอ้โห
แล้วก็ไม่บอกว่าถึงแล้วปะโถ
โอ้ ถึงแล้วเหรอ
โอ้โหอยู่ตรงข้างหน้าเนี่ยไม่เห็นเหรอ
ใช่ถึงแล้ว
ไม่เห็นนะดิก็ตอนแรกอ่ะฉันตะคริวกินก็เลยไปอยู่ตรงหนองน้ำตรงนั้นน่ะโอเค
โอ้ย
โอ้โห
เอาละ
ทีหลังอย่าประหยัดนะนั่งเครื่องบินดีกว่า
เรียบร้อยขอสะบัดตัวนิดนึง
ขึ้นลาแน่
<laughs> ก็สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะวันนี้เดี๋ยวเรามาอยู่กันในเกม Roblox นั่นเอง ซึ่งในครั้งนี้พี่กิตพาพวกเรามาที่สวนสนุกผีสิง
โอ้เย่
บอกเลยนะว่าสวนสนุกที่นี่เนี่ยมีชื่อเสียงมากๆเรื่องของการทำเด็กตาย
อุ้ย
เดี๋ยวนะชื่อเสียงหรือชื่อเสียพูด
เฮ้ย
ชื่อเสียง
ใหม่
คือเด็กตายแล้วฟื้นไงเพราะว่ามาเล่นแบบรถไฟเหาะที่นี่อะ
อ๋อ อ๋อ
โอ้ตายแล้วฟื้นเหรอจักรวาลมาเวลแน่เลยเนี่ย
เออ
<laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวพวกเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าว่าในสวนสนุกนี้จะมีอะไรบ้างถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยจ้า
ไปเลย อยากตายว่ะเร็วๆ
เฮ้
เออ
เขากลัว
พวก
ทำไงอ่ะ
อะไร
นายดูนั่นสิสวนสนุกข้างหน้าพวกนายน่ากลัวชะมัดเลยอ่ะโอ้
โอ้
นี่ถ้าอ่อนน่ะก็ว่ายน้ำกลับเมืองไทยไปเลยป่ะ
เออ
เออไปเลย
ไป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 
มี
ว่ายกลับไป
ลงมาตั้ง
ใครบ้าว่าย
เลย
นาน
น้ำเหมือนพวกเราบ้างเหรอ
แต่เสื้อผู้ชายคนนั้นเสื้อเหมือนพี่ชาโม่เลยนะเนี่ยฉันว่านะซื้อจากร้านเดียวกันแน่เลยดูบ้านผีสิงดูมีหยักยงหยักใย
โอ้ อุ้ย
3 2 1 ไป
โดด
ไปเลยไปเลยไปเล
เข้าดิครับผม
เล
ยวู้ฮู
ย้
มะเขือเทศ
เอาละตอนนี้ถึงเวลาการกระโดดหยงเหยงแล้วไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคอะไรก็ไม่สามารถขวางพวกเราไปได้
แตงกวาขนมปัง เนื้อ ชีส
ว่างขวางคือ
ว่าง
อ้าว
อะไรนะ
โอ๊ย
พี่กิ๊ด
อ้าว
มีคนตาย
ขาโดนน้ำมันนิดเดียวเองอะ
โอ้ฉันก็บอกแล้วไงว่าที่นี่เนี่ยมันอันตรายมากดูฟองฟอดๆเลยเดือด
โอ้โห
เออ
ผุดๆนี่เด็กๆเมื่อตรงนี้สิเจอถ้าเกิดว่านั่งชิงช้าสวรรค์ละโกจะสามารถมองทิวทัศน์ของสวนสนุกของเราได้
นี่น้ำมันหรือกรด
โอเค
เลย
ไป
ไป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 
ไปดูเลย
พี่โมนายไม่ต่อคิวเลยอ่ะ
ไปไป
ข้ามเลยแล้ว
ไป
ข้าม
กัน
เฮ้ยต่อคิวก่อนเด้ต่อคิวก่อนเอาโทษที
ด้วย
ไม่ต่อแล้ว
นะฉันต่อไม่ไหวอ่ะไปด้วยดิไปด้วย
เฮ้ยจะเก็บขึ้นไม่ทัน
ตรงนี้เลยตรงนี้เลยเออจ๊บ เอาละเอา <laughs> จะรีบ
มันนั่งได้นะ
นี่แล้วพวกเราก็ได้เข้ามายังสวนสนุกแล้วอุ้ย
โอ้ เฮ้ยทุกคน มันมีเรือโจรสลัดด้วย
ใช่
อู้
มีโจรสลัดมีปลาฉลามปากแหลมและอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นบ้านผีสิงสุดหลอน
โอ้
ยักษ์เขียวมียักษ์เขียวด้วยเห็นป่ะยักษ์เขียวตัว
ไม่อยากไปเลย
โหอลังการนะเนี่ย
มันเริ่มเลยน่ะ
เฮ้ย
ที่เนี่ย
โอ้โหอลังการจังเลย
ทุกคนมีซอมบี้ในปราสาทด้วยมาเริ่มเลย
ไม่จริงเหรอ
โอ้โห
โอ้
โหฉันเริ่ม
ฉันอยาก
ไปไปไป
ตื่นเต้นแล้วอะ
เล่นให้ครบทุกเครื่องเล่นเลยอ่ะพวกนายกล้าเปล่
ไป
โห
แน่น
า
แค่นี้เองฉันไม่กลัวหรอก
อนโล
งั้นก็จัดไปดิเริ่มกันที่
มา
กระจอกนะ
เครื่องเล่นแรกเอาละ
นี่
ไปดูกัน
ฮะ
อะไรอ่ะ
ที่ Candy Corner เอ้ยเดี๋ยว
ห้ามโดนเหรออ้าว
หนู เก็บลูกโป่งที่ลุงให้สิจ้าไม่เอาอะลูกโป่งอันนั้นอะมันจะทำให้พวกเราตายฉันไม่อยากลอย
ใช่
เว้ย
ปกติแต่งหน้าก็รออยู่แล้ว
มาถึงเรียบร้อยแล้วขนมหวานในบ้านของแฮนเซลและเก
เว้ย
เฮ้ย
รเทลฉันเคยได้ยินนะเรื่องราวของแฮนเซลกับเกรเทลเขาบอกว่าเขาจะขุนเด็กให้อ้วนแล้วก็จะจับตัวไว้ในบ้านทุกคนห้ามกินขนมหวานเด็ดขาด
โอ้
โหฉันไม่กินหรอกแค่นี้ฉันก็อ้วนจะ
อ่ะ
นี
แย่อยู่แล้ว
่ แค่กระโดดข้ามเฉยๆพอ
ไอ้ไม้กวาดนี่อะไรเนี่ย
ว้ายโอ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยไม้กวาด
ไม้กวาดคืออะไรอ่ะ
ดูไม้กวาดดิไม้กวาดทางมะพร้าว
ไม้กวาด โอ้ย
เฮ้ย
ด้วย
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเป็นไงพี่กีดเป็นไง
ขนมกัดขาหวานจัด
ขนมมันกัดด้วยเหรอ
อ๋อ
เดี๋ยวนะเบาหวานขึ้นเหรอ
หวาน
เบาหวาน
โอ้ย
ขา
ขึ้นเลย
ตัดขาเลยเหรอ
เฮ้ยไม่มีเด็กคนไหนหลงกลพวกเราเลยนะเจ้าแมวแฟนซี
เย่ง
งั้นด่านต่อไปเราต้องทำให้ดีกว่านี
อุ้ย
้ โทษทีนะพวกเราฉลาดอะซอมบี้มาแล้วพวกนายจะรออะไรกันเล่า
เฮ้ย
เฮ้ยดู
วิ่
รีบวิ่งเลย
มีผีด้วยมีผี
งโอ้โหซอมบี้คือขาขาดแล้วคลานซอมบี้คลานเฮ้ยพวกนายเป็นไงพวกนายเป็นไง
ไม่อย่าทำ
โอ้ อุ้ย
ฉันเฉียว
เกือบไปแล้วเนี่ยเมื่อกี้
โอ้ยฉันยังรอดอยู่ฉันรอดอยู่
เฉียวหน้าพี่โมไปนิดเดียวเอง
ตกใจหมดเลย
เข้าไปในบ้านผีสิงกันเลยดีกว่านี่เด็กๆต่อแถวหน่อยมีบัตรกันหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย
ไม่โดนไม่โดน
เราไม่มีบัตรอะทำไงดีไม่มีบัตรก็ห้ามเข้าแล้วบ้านผีสิงที่นี่นะนี่พวกนายมานี่ดิตรงนี้เนี่ยมีประตูลัดคิวอยู่เชื่อฉันเข้าได้
ไปเร็วไป
โอเ
งั้น
อ๋
เร็ว
ค
ก็เจ๋งดิไป
โอ
อ
กัน
เคฉันชอบอยู่แล้วหู
อุ้ย
โอ้โห
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เข้ามาถึงก็เจอเลยเก้าอี้ผีสิงเฮ้ย
อะไรเนี่ย
อุ้ยงั้น
พวกเราต้องคอยข้ามผ่านเก้าอี้ผีสิงนี้ไปให้ได้
โอเค
อย่าโดนมันเด็ดขาดเลยนะทุกคนเดี๋ยวตัวแตก
โอเค
เรียบร้อย
อุ้ยตรึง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 
ว้ายเกือบ
เฮ้ยพี่เกดนั่นไม่ใช่ประตู
ฮะ
ปิดเขาเหรอเผาตัวเองเหรอ
เอาเหรอเราก็รู้ว่าเขาทางนี้โถ่เอ้ย
นี่ประตูอีกฝั่งหนึ่งนี่ข้างหน้านั้นเป็นผี
เฮ้ย
และดูเหมือนว่าพวกเขาจะเต้นรำ
อุ้ย
อุ้ย
อย่างสนุกสนานอ้าว
อุ้ยลำวงอ่ะ
ในเมื่อเขาเต้นรำอยู่แล้วก็พวกเราจะรออะไรล่ะ
เอาลำวง
เต้นไปด้วยเล
ตุ่มตุ่มตุ่มอุ้ย
ย นี่ทุกคนเต้นเอา
อุ้ย
อุ้ยพี่กิต
ไปขวางทางเขาไปขวางทางเขา
อย่าเดินชนดิวิญญาณพวกนี้มันเป็นวิญญาณเร่ร่อน
ใช
ดวงวิญญาณมันแข็งมากอีกอย่างหนึ่งนะมันจะสาบทุกคนนี่ฉันจะเต้นตาม
โอ้โห่ วิญญาณอะนะวิญญาณเอลรอน
ไม่ใช่เอลรอนอะไรล่ะเต้น TikTok ไง
A few moments later.
เฮ้ยอะไรอุ้ย
อุ้ย
ไปกันต่อครับ
เฮ้ยระวัง
ซอมบี้
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
รอฉันด้วย
ถึงเวลากินเด็กแล้
อุ้ย
อุ้ยน่ากลัวนะนี่
ว
อุ้ย
เฮ้ยพวกนายระวังนะถ้าไม่อยากติดเชื้อซอมบี้ห้ามโดนเลือดของมันเด็ดขาดเลย
โอเคโอเคฉันพยายาม
เฮ้ยได้
ที่นายท้าทายอำนาจมืดอ่ะอ๋อแสดงว่าเราจับซอมบี้ได้
อยู่
เฮ้ยให้ตายเถอะนี่เรามาอยู่กันในห้องที่เรียกได้ว่าเป็นเครื่องเล่น
ฮะ
signature เครื่องเล่นปราสาทผีสิงแบบนั่ง
เฮ้ย เอานั่งไม่ได้ดิ
เฮ้ยไปแล้ว
ไปใครไปมัน
โอ้ย อย่างหลอนน่าโอ้ยเฮ้ยทุกคนฉันเจอแมงมุมตัวใหญ่ด้วยและเสียงมันก็ค่อยๆใกล้ขึ้นมาเรื่อยๆว้า
โอ้โห
อุ้ย
มืด
อุ้ย
วนี่
มาก
น่ากลัว
คือดินแดนแห่งปีศาจเฮ้ยฉันกลัวไปหมดแล้วเนี่ยนี่นายอย่าเสียง
เอ๊ะ
แมงมุมมันน่ากลัวจัง
ดังสิเฮ้ย และแล้ว
อุ้ย
เราก็ได้นำพาเด็กทั้งหมดลงไปยังนรกโลกัน
โอ้
ฉันอยู่ในนรก
โอ้โห ทำดีมากอะ แต่ยังไม่พอนะถ้าอยากดูต่อต้องจ่ายตังค์เพิ่มอ้าว
น่ากลัว
อ้าว
จัดไป
ฉันเริ่มสนุกแล้วดิ แล้วอีกอย่างหนึ่งเราไม่จำเป็นต้องเสียตังค์ด้วยอ่ะ อย่างด
ถูกต้องถูกต้องนี่
เอีอเรานี่สายฟรีนะเนี่ย
ว้าว
เรากำลังจะเข้าไปยังเรือของไพเร้
โอ
วู
ตแต่ว่าทางเข้า
้
อะ
เนี่ยดูดิคนต่อคิวอย่างเยอะเลยอ่ะพี่โม่ทำไมตัวแหลกอ่ะ
ก็
อ้าว
น้ำทะเลกัดอ่ะ
ใช่หรอบ้านายจมน้ำตายหรือเปล่า
อุ้ย
มันกัดอย่างนั้นเลยเหรอ
นายลองลงไปดูสล็อตลงไปเดี๋ยวนี้เลย
พี่ ไม้ลองลงไปดูสิ
สล็อตเนี่ยแหละไปเลย
ได้เลย มันก็เค็มๆนั่นแหละ
อุ้ย
ว้า
โอ้
นี่ไง
อืด
โห
โอ้
เลย
ทุกข้อหลุดออกมาหมดเลยโอเคฉันเข้าใจละน้ำทะเลที่นี่เนี่ยถูกกัดกร่อน
โห ไปดีกว่า
โอ้
ไว้ด้วยกรดธรรมชาติและที่นี่นะคะก็ยังมีคนต่อคิวอีกมากมายเฮ้ยทำไมพวกนั้นได้ขึ้นก่อนนะนั่นน่ะสิพวกเราไม่พอใจเลยนะ
เฮ้ย
เรามาทางลัดไง
เราสายฟรีน่ะ
เออ
ใช่พวกเราสายฟรี
เราเก่งอ่ะ
ใครเจอทางก่อนก็ได้ก่อนสิจ้า
ว้าว
เข้ามาเรียบร้อยแล้วว้าวในเรือโจรสลัดมีโจรสลัดเหี่ยวกระรอง
โอ้ดูบนเรือดิ
เหี่ยวมากเลย
เล้ง
กำลัง
เล้ง
และแถมฉันยังฟันเหยินอีกด้วยพวกนายช่วยดัดฟันให้ฉันหน่อยได้เปล่า นายเกินเยียวยาแล้วล่ะเพื่อนข้างบนนั่นน่ะนะกุญแจเหรอ
อ๋อต้องปีนขึ้นไปบนใบเรือ
โห
ปีนเหรอ
อุ้ย
สูงไปหรือเปล่า
ปา ฉันลองปีนดูก็ได้แต่ฉันไม่แน่ใจนะว่ามันจะปลอดภัยหรือเปล่าเนี่ยตรงเนี้ย อุ้ย
โอ้โหเสียวมากเลย
โอ้ยหวัดเสียว
โอ้
ฮึบ
ไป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 เสียวท้องเลย
ค่อยๆไป พวกนายวิ่งเลยเหรอเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
มันจะได้จบไวๆไง
ระดับใหม่แล้ว
ดึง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 
ไม่นะ
ระวังระวังตรงนี้ระวัง
ไปต่อไปต่อไปต่อ
ดึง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 
อุ้ย
ฉลาม
มีหลามด้วย
อุ้ย
โอ้โหไอ้หลามตัวมันเริ่มเลยตัวนั้นเนี่ยน่าจะใหญ่พอๆกับเมกะโลดอนเลยนะนั่นน่ะได้กุญแจมาแล้ว
เย
โอ้้
คราวนี้ก็แค่กระโดดลงไป
วู้ ยังไงอ่ะ
โดดไปเหรอ
โอ๊ย
โอ้ย
เสียวท้องไหม
เสียว
กระดูกฉันแทบแตกเอากุญแจไขเลยเพื่อนเอากุญแจไขเลยเย้
เสียว
อุ้ยทุก
เฮ้ย
เฮ้ย
คน
อะไรเนี่ย
กัปตัน
กัปตันแจ็คสเปโร่
ว้าว หล่อจังฟันขาวด้วย
ว้า วอุ้ยตัวนี้มีกล่องสมบัติด้วยล่ะอุ้ยนี่ไอ้บ้าเอ้ยมีคนขโมยของสมบัติฉันเอามันไปเข้าคุก
เอา
โอ้ไม่นะ
อุ้ย
ทุกครั้งเลยนี่
อ้าว
อุ้ย นี่และนายไปมือบอลทำไมเล่าไหนก็รู้ว่าแจ็คสเปโร่เนี่ยเขาร้ายกาจขนาดไหน
อุ้ย
ฉันก็คิดว่ามันเป็นแค่บ้านผีสิงอะทำไงดี
โอ้
ดูเหมือนว่าคุกที่นี่จะมีน้ำไหลออกมาเรื่อยๆพวกเราอาจตายก็ได้
ทุกคนตรงนี้มีรูนี่มีรู
ออกได้หรือเปล่า
จริงเหรอ
นี่ไง
ไปไปแล้ว
ใช่
ออกกันไป
พวกนายลองปีนเข้าไปได้รู้สิฉันว่ามันต้องมีทางออกที่ไหนสักแห่งแน่นอนอ่ะเอ้ยมีรูทุกอันเลยอ่ะ
โอ้
โอ้โห
วู้ฮู
คุกมัน้เก่าแล้วก็อย่างเงี้ยแหละสนิมมันเปาะ
<laughs> มันกัดกินอะเนาะนี่คุกไม้ไผ่ปะเนี่ยเฮ้ยประตูตรงนี้ก็
ใช่
เออ
เปิดด้วยเย้
ดีจัง
ออกมาได้อย่างง่ายดายเลยกัปตัน
ว้าว อุ้ย ข้างบน
ขึ้นมาถึงบกแล้วไม่น่าเลยไม่น่าเข้าไปในเรือผีสิงนั่นเลยอะไปเล่นเครื่องเล่นอื่นดีกว่า
อุ้ยหลามเลยนะ
อุ้ย
เอ้า
อย่าพี่กินอย่าขี่มานะโอ้ยฉันโดนกัดอะฉันโดนกัดไปแล้วหนึ่ง
เจ็บไหม
แงว พวกเราระวังนะโอ๊ย
ระวังเป็นบาดทะยักนะบาดทะยัก โอ๊ย
ฉันมาแล้วฉันผ่านแล้วอุ้ย
เจ็บปวด อุ้ยล่องแก่งอย่างแล้วอะและณบัดนี้เราจะนำพาทุกคนเข้าไปยังป่าของเมกะโลดอนดึกดำบรรพ์
เข้าไปแล้ว
โน
ว้าวข้างในมันมีตะไคร่น้ำด้วย
โอ๊ย
เฮ้ย
โอ้โหกลิ่น
ใช่
มันอันตรายหรือ
เหม็นกลิ่น
เลย
เปล่า
โคตรเหม็นเลย
นี่ก็ผ่านมา5 ล้านปีแล้วกับการที่เราจับปลาฉลามตัวนี้มา ลงวิวสนุกมากเลยอ่ะเนี่ยสนุกจริงสนุกจริงและแถมด้านหน้าตรงนั้นทุกคนมันมีถ้ำด้วยล่ะ
รถสล็อต เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย
โอเคเรียบร้อยอุ๊ย roller coaster เยี่ยม
โอ้โหอยากเล่นจังเลย
ฉันอยากเล่นน้ำแล้ว
เฮ้ยไปดิ
นี่ทุกคนทุกคนมาเร็วโอ้โหแต่ดูมันขึ้นสนิมมากเลยอ่ะฉันเกรงว่าพวกเราจะนั่งไปแล้วจะไม่กลับมาหรือเปล่า
เนี่ย ว่าไง มาแล้วมาแล้ว
โอเค thank you
เออได้ไหมอ่ะ
thank you ไปก่อนแล้วไม่ไหวแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอเคได้ไป
วู้
อึ๊บโอ้โหนั่งซ้อนกัน3 ตัวติด
เฮ้ย ขนาดนี้เลยเหรอ
วู้ฮู้
ไปแล้วแล้วฉันไปแล้ว
เฮ้ยนี่ดีกว่า
โอ้ยสูงมาก
เอาล่ะนี่ก็คือรถไฟเหาะแห่งความตาย
มองแบบเฟิร์ส
เราจะนำพาคุณไปยังปราสาทที่กักขังสิ่งมีชีวิตแปลกๆเราไม่เคยเห็นมันมาก่อนแต่มันไม่เคยตายมันทำหน้าที่อยู่อย่างเดียวคือเขมือบสมองของคุณเฮ้ย
เฮ้ยเร็วเร็วเร็ว เฮ้ยซอมบี้ยักษ์
พวกนายเห็นหรือเปล่า
ซอมบี้ไททัน
มีซอมบี้อยู่ในปราสาทแถมพวกมันเนี่ยยังติดโซ่ตรวนด้วยโอ้โห
เห็นแล้ว
เออ
โดนจับไว้
คาดว่ะ
ไททันเหรอ เฮ้ย
ว้าย
โอ
อุ้ยเสียวเสียว
้
วู้ฮู้
โอ้
อย่าง
โอ้สุดยอด
มันนะเนี่ย เย้มาถึงแล้ว
วู้ฮู้
โอเคก็
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการมาเที่ยวสวนสนุกกันพวกเราเนี่ยโหเล่นตั้งหลายเครื่องเล่นแหละเพื่อนๆล่ะชอบเครื่องเล่นไหนกันบ้างคะถ้าชอบอันไหนเนี่ยก็คอมเมนต์บอกพวกเราได้เลยนะสำหรับวันนี้เนาะพวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปเราบอกใน
ครับ
part ต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ไปละบ๊ายบา
บ๊ายบ
ย
อ่า
ายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกนายมานั่งตรงนี้ดิ
อืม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 
มานั่งนี่ฉันขอพักก่อนแล้วกันฉันไม่ไหวแล้วฉันเหนื่อย
อะไร อะไร โอเคฉันนั่งด้วย
นั่งด้วยอ่า
อืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ จุ๊บจุ๊บ
เอ้ย
อืม